สบายดีมทุกคนมาพบกับอีกแล้วกับเรียนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆตามสไตล์แ e นอ l ง s h c ชาแนล l ซึ่งบทเรียนวันนี้ข้าพเจ้าจะมาสนาอ,อากน,สานก็คือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการนำไส้แ a v e No กับแ Ha v e not ซึ่งใส้แตกต้ากันแนวใดเขามาเบื้องนํากันเลยเนาะถ้า,าเฮาได้ียนหู้เกี่ยวกับบทเรียนวันนี้เฮาจะเข้าใจถึงวิธีการนําไส้และก็ความแตกต่างของมันว่าใส้แนวใดใส้วิธีการแบบใดเขามาเบื้องนากันเลย ามาเริ่มจากการนำไส้ have no have no แปลว่าบอมีสำหรับ have no ตัวนี้มันจะใส่กับสิ่งที่ว่าเฮาบอมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าบอมีบางอันบางอย่างตามรูปแบบการนำไส้โครงสร้างของมันก็คือ have no บวกแนวเนาะก,ก็คือ have no ละตามลังด้วยคำนามเามายกตัวอย่างกันเลยเามาเบืเอ้องตัววันก็คือ i have no money ฟังคืน I have no money แปลว่าคอยบ่มีเงิน Example 2ก็ two, คือ I have no girlfriend ฟังคืน I have no girlfriend แปลว่าคอยบ่มีแฟนสำหรับตัวนี้จะเป็นผู้ชายเป็นคนว่าเนาะถ้าเป็นผู้หญิงว่าจะว่าว่า I have no boyfriend นี่เป็นผู้หญิงเป็นคนเว้าเอามาเบิง้งตัวอย่างตัวที่3ก็คือ she has no dog แปลว่าลาบ่มีมาเฮามาเบิงก็คือว่าเป็นยังสําหรับตัวนี้จังว่าใส่เป็น has no เฮาบ่ใส่ have no ก็เนื่องจากเ้าใส่ตามบุรุษเนะเนื่องจาก she he it มันไปตาม has เ้าก็จะใส่เป็น has no เฮาจะบ่ใส่เป็น have no ถ้าเฮาใส่เป็น have no ก็คือเฮาผิดนั่นเอง เขามาอ่านคือเนาะก,ก็คือ she has no dog แปลว่าเราบ่ามีหมาที่ผ่านมานั้นก็คือการนำใส่ have no วันนี้เข้ามาเบิงว่าการน้ำใส่ have not จะมีความแตกต่างกันแนวใดสำหรับ have Not แปลว่ายังบได้แล้วก็จุดจุดเลยเนาะยังบได้เฮดหยังยังบได้ไปยังเฮามาเบิ่งว่าโครงสร้างมันใส้แบบใดสำหรับโครงสร้างการน้ำใช้ Ha v e not ก็จะมี Ha v e not บวกเวิร์บสองสามหรือว่ากิริยาสองที่สามสำหรับตัวนี้บางคนอาจจะบวกเคยว่าเป็นยังคือบม่เห็น have not เห็นแต่ have been เนาะสำหรับ have been ตัวน,นั้นจะเป็นตัวย่อหรือว่าย่อจากคำว่าตัวเต็มคำว่า have not เำามาเบิ้งตัวอย่างก็คือตัวทำอิทเนาะ i have not done my homework หรือว่า,วา,วนะ I, have วา i haven โดนไม่โฮมเวิร์แปลว่าคอ,อยยังบริเห็ดเวียกบ้านเลย 2. So, I have not talked to him หรือว่า I haven't talked to him แปลว่าขอ,อยังบรด้ล่มน้ำเล่าเลยตัวอย่างที่3ก็คือ He has not gone to school หรือว่า He hasn't gone to school แปลว่าลาผู้ซ้ายอย่างบบได้ไปห้องเหียนเลยสำหรับสิ่งที่ควรชื่อคือมันต่างก็คือ have no เนาะมันจะเป็นบวกเป็น now ส่วน have not ก็คือจะบวกเป็น verb verb, verb สองที่สามก็คือ verb กิริยาสองที่สามนี่เป็นบอนที่เขาควรชื่อและก็วิธีการนำไส้เอามาฟังสรุปคืนอีกบ้างนึงเกี่ยวกับการนำใส้ have no กับ have not เนาะ สำหรับ Ha v e no แปลว่าบ่มีบ่มีบางสิ่งบางอย่างก็คือบม่มีแล้วก็ตามด้วยคํานามเนาะก็บ่มีเป็นวัตถุสิ่งของบ่ว่าสัตว์สิ่งต่างๆแปลว่าบ่มีส่วนแ v e Not ก็แปลว่า,ว not, วาอย่างบ่ได้เลยเนาะจุดๆแล้วก็เลยก็สแสดงว่าอย่างบ่ได้ไปนั้นอย่างบ่ได้ไปนี้ยังบ่ได้อย่างบาไ่ได้เหตุนีนน้จําเป็นว่าการกระทํานั้นจําเป็นต้องใสก่กกริยาา่องที่3หรือว่าเบ b ช่องที่3เป็นตัวตัดสินเท่านั้น นี่ก็เป็น2องบอลหรือว่า2องบอลลักๆที่เราควรื่อเกี่ยวกับการนําใสแฮปโนกับแฮปน็อตภายหลังที่เราเห็นมาแล้วเนาะอยากเชิญส่วนมู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้มาเฮ็ดหรือว่ามาทดลองเฮ็ดเป็นตัวอย่างไปน,นํากันคนละตัวอยงก็ได้หรือว่าลา่ก้นนั้นก็นได้ดยการคอมเมนต์ผ่านรุ่มวิดีโอนี้เนาะก็คือโดยการนําใสแฮปโนกับแฮปน็อตให้ทุกคนเขียนออกมาเลยว่าจะใส่นวใดแล้วเขามาเบิ่งก่อนว่าถูกหรือผิดเนาะเขามาเบิ่งนํากัน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮิดคลิปต่อไป